สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เว็บ Gadzbox ดอท คอม เว็บแนวใหม่สำหรับคนที่ชื่นชอบใน gadget นะครับสำหรับวันนี้ครับก็มีการ unbox นะครับ เจ้าตัว Moto สามหกศูนย์ นะครับ นาฬิกา Smart Watch นะครับ จาก Motorola นะครับ เป็นในค่ายของ Android Wear นะฮะ ก็เป็น Smart Watch ตัวแรกนะครับ ที่กลมนะฮะ คนอื่นก็เป็นเหลี่ยมเลย ตัวนี้จะเป็นกลมอยู่คนเดียวนะครับผม จะเหมือนนาฬิกาทั่วไปนะฮะ กล่องก็กล่องกลมนะฮะ ก็เรามา walk through กันกล่องคร่าวๆก่อนละกันนะครับ ตัวกล่องนี้ก็จะมีโลโก้ Moto นะฮะ แล้วก็มี detail นิดๆหน่อยๆแล้วก็ด้านหลังก็บอกรายละเอียดว่าเออเป็น Android Wear นะครับ ในกล่องมีอะไรมาบ้างนะครับ ก็มีนาฬิกานะครับ มี Charging Dock นะครับ มี คู่มืออะไรเงี้ยครับผมก็ basic ทั่วไปนะครับ แล้วก็จะบอกว่าตัวนี้เป็น รุ่นอะไร เพราะว่าตัวนี้มีที่ออกมาตอนนี้มีสองตัวครับ มีสีเงิน สายเทานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นสีดำสายดำนะฮะ ที่ผมได้มาก็เป็นตัวสีเงินนะครับ เพราะชอบสีเงินนะฮะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก็แกะเลยแล้วกันนะ โอเค เรามาเปิดดูเลยแล้วกันนะครับ ว่า หน้าตาเป็นยังไงนะครับ อ่ะนะครับ หมุนไปนิดหนึ่ง อ่า โอเค ทันแทน สีเงินนะครับ สายเงินสายเทานะครับ ก็ดึงออกมาก่อนแล้วกันนะครับ ว่าตัวเครื่องเป็นยังไงบ้าง ก็มาพร้อมกับกันรอยนะฮะ โอ้ มันเป็นอย่างนี้เลย นี่ นะฮะ ให้ดูกันใกล้ๆนิดหนึ่งนะฮะ นี่ครับ ตัวเครื่องสีเงินนะครับ สายสีเทานะฮะ สวยงามครับ สวยงาม อ่ะ ดูในกล่องกันต่อดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างในกล่องนะฮะ ครับ ในกล่องก็นะครับ แท่นชาร์จสำคัญมาก เพราะตัวนี้เป็น wireless charging นะครับ แท่นชาร์จนะฮะ นี่ เป็นตัวเล็กน่ารักนะฮะ ประมาณไซส์นาฬิกา ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีนะครับ Qi หรือ คิว ไอ wireless charging นะครับ ก็คือคุณสามารถใช้ docking ของ Nexus ใช้ได้ต่อเลยนะครับ แล้วก็นะฮะ wall adapter นะครับ ปลั๊กกำแพงนะฮะ นะครับ ผมก็ มาเป็นหัวปลั๊กเลยนะครับ ไม่ได้มาเป็นสาย ยู เอส บี นะฮะ ก็ไม่เป็นไรออกไป แล้วก็ คู่มือนะครับ ในกล่องหมดแล้ว นะฮะ ครับผมในก็คู่มือบอกว่าวิธีเปิด เนี่ยนะครับบางทีอ่าวิธีเปิด เครื่องก็ power on ยังไงนะครับ ปุ่มตรงนี้ครับปุ่มด้านข้างเป็น power on นะครับ ครับวิธีชาร์จต้อง pair กับเครื่องก่อนนะครับ charging นะฮะนาฬิกานู่นนี่นั่น นะครับอันนี้ก็เป็นพวกอ่า safety guide นะฮะว่า เพื่อความปลอดภัยยังไงยังไงนะครับก็ ช่างนะครับอ่ะลองดูเจ้าตัวนาฬิกาเลยดีกว่านะครับ นี่เป็นรูไมโครโฟนนะฮะ มีปุ่มปุ่ม power นะครับก็ดูดีนะฮะ ออกสีทองทองนิดนึงนะฮะ นี่ครับนี่เอาดูสิ อันนี้เป็นอ๋อสายหนังนะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับจากค่าย Hovin Leather นะฮะซึ่งบริษัทนี้ทำพวกหนังเยอะมากนะครับที่เกี่ยวกับ ลูกบอลเพลงกับฟุตบอลเอ่อถุงมือเบสบอลนะฮะ หนังสายนุ่มนะครับนุ่มกว่าที่คิดไว้นะฮะนุ่มๆดีมากนี่ครับด้านหลังก็มีกันรอยมาแปะไว้ให้ด้วยเหมือนกันนะฮะตัวนี้อย่างที่คนทุกคนรู้ครับก็คือเป็นตัว wireless charging ด้านหลังนะครับแล้วก็เป็น heart rate monitor ตรงนี้นะฮะ <coughs> ตัวนี้กันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะฮะก็คือ โดนน้ำได้แต่ว่ายน้ำไม่ได้นะครับผมกันฝุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็นะครับนะ อ่า Android Wear ก็ให้เลือกภาษานะครับแล้วก็เลือก English นะฮะ ให้ลงแอปเลยนะครับผมมาโอเคต้อง pair กับมือถือนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เดี๋ยวทำการ pair กับมือถือให้ดูเลยแล้วกันเนาะดีไหม ไหนก็ไหนๆละ เราก็ได้มือถือมาแล้วนะครับนะเรามาทำการ pair มือถือดีกว่านะฮะ ผมเครื่องนี้ก็ยังไม่เคยต่อ Android Wear มาก่อนนะฮะเพราะงั้นเนี่ยเราต้องกดปุ่มเปิดสิอ่า ที่แอป Android Wear นะครับ ผมลงเรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็มาต่อกับนาฬิกานะฮะ นี่ครับมา pair กับนาฬิกา นี่โอเค นะครับ Accept ไปก่อนเนาะ Choose a device อ่า Moto สามหกศูนย์ เพราะว่าปกติผมใช้กับ Pebble อยู่แล้วนะครับ คราวนี้ก็มาลอง กับนาฬิกาใหม่นะฮะ อ่า มีการสั่นเกิดขึ้น อ่า can't pair with a watch retry อ่า retry ใหม่ ทำไม อ่า ลองใหม่อีกรอบนะฮะ อ่า โอเค accept อ่า เรียบร้อยแล้วครับ pair เรียบร้อยแล้วครับ ก็รอมัน activate ตัวเองขึ้นมาอีกทีนะฮะ ก็ connecting นะครับผม อ่า pair เรียบร้อย ครับผมก็ เพื่อรับ notification ได้นะครับครับ พอดันนะฮะ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ก็เห็นแล้วครับว่า pair เรียบร้อยนะฮะ ก็จะมีให้ดูว่า <coughs> ในตัวนาฬิกามีแอปคร่าวๆอะไรบ้างครับ set alarm show alarm อะไรเงี้ยครับ ก็คร่าวๆนะฮะ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ พูดถึง Pebble แล้วก็ต้องเอามาเปรียบเทียบกับเจ้า Pebble นะครับผม ก็มาเปรียบเทียบกับเจ้า Pebble Steel ที่ผมมีนะฮะ นี่ตัว Pebble Steel นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะ ก็ ขอเปรียบเทียบกับ Motorola อีกตัวหนึ่งก็คือ Motoactv นะเป็น Smart Watch ตัวแรกจาก Moto นะฮะ ตัวนี้ไม่ใช่ Android Wear แต่เป็น Android Full Version ข้างในนะฮะ แล้วก็มีการโม้นิดหน่อยนะฮะ นี่นะครับ นะฮะ เปรียบเทียบขนาดนะฮะ บอกเลยว่าเอ่อ เจ้าตัว Motoactv เนี่ยถือว่าใหญ่กว่า นะครับ ใหญ่กว่า สามหกศูนย์ อีกนะฮะ ดูขนาดใหญ่กว่าเป็นพลาสติกนะฮะ แล้วก็ แต่ว่าสองตัวนี้มีอะไรที่เหมือนกันก็คือ ซี พี ยู นะครับ ตัวเดียวกันนะฮะ เป็น ที ไอ โอ แมป สาม นะฮะ ก็ถือว่า ของใหม่จะใช้ของจะใช้ไส้ในเก่านะฮะ ซึ่งเขาเขาบอกว่า Moto เนี่ยมีความเชี่ยวชาญกับ อ่า ที ไอ อยู่แล้วครับ ก็เลย ก็คงเป็นเหตุผลที่เอามาใช้นะฮะ เรามาเปรียบเทียบกับเจ้าตัว นี้บ้างนะครับ Pebble นะฮะ Pebble Steel นะครับ โอเค ตอนนี้หน้าจอขึ้นว่า downloading รู้สึกว่าจะดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่ก่อนนะ เห็นเขาบอกว่า ได้เครื่องมาคงต้องดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์เลย นี่ก็ Pebble Steel นะครับ เราก็เปรียบเทียบนะฮะ Pebble Steel เหมือนจะความหนาใกล้เคียงกันฮะ ขนาดก็เหมือน Pebble Steel จะสูงพอๆกันนะ แต่นี่จะออกกว้างกว่าเพราะเป็นวงกลมนะฮะ Pebble Steel มาพร้อมสองสายนะครับ ราคาเท่ากันนะฮะ สองร้อยห้าสิบ เหรียญกันทั้งคู่ อันนี้มาสายหนังกับสายเหล็กนะ Pebble Steel ส่วน Moto มาสายเดียวนะฮะ ก็คือสายหนังนะครับผม ครับ notification เหมือนกันทั้งคู่นะฮะ คือมือถือเครื่องนึงสามารถ pair ได้สอง device นะครับ ผมสามารถใส่ได้สองข้างนะฮะ น้ำหนักเนี่ยบอกได้เลยว่า Moto สามหกศูนย์ นี่เบากว่า Pebble Steel นะฮะ อาจจะเพราะว่าใส่สายเหล็กหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ เห็นเมืองนอกเขาบอกว่าเอาสาย Pebble Steel ใส่กับ Moto ได้ด้วยนะฮะ ก็จะกลายเป็นสายเหล็กเหมือนกันนะครับผม บอกว่าขอจบการ Unbox นะครับ Moto สามหกศูนย์ แต่เพียงที่นี้ก่อนละกัน แล้วจะมารีวิวให้ดูครับว่ามันใช้งานเป็นยังไงเทียบกับ Pebble นะฮะ ก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามชมกับเว็บ Gadzbox ดอท คอม เว็บแนวใหม่สำหรับคนที่ชอบใน gadget นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ